สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ สวัสดีโอ้สวัสดีไอ้ไทยครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ซื้อมาให้ครับเอ้ย
คือวุฒิครับ
ซื้อเนื้อมาให้ ใจละเยบูเยบู
เนื้อที่มันเนื้อที่มัน
โอ้ขอบคุณไอ้ไทยเฮ้ยบางอย่างลืมถามซื้อจะบางเนี่ยซื้อบางเนี่ยก่อน
ซื้อวุฒิ
ไอ้บุตร
อ่า
ไอ้บุตรแม่บ้านเดี๋ยวบัดนะ
ในบ้านคือเลี่ยม
โอ้ยขอบคุณพี่ชายครับ เสร็จแล้วก็ยายบุตร เดี๋ยวผมยังยายบุตรกัน
<laughs>
ไอ้บุตร ลุกไปเนี่ย นี่ไอ้เอามาซื้อมาให้
สวัสดีครับ อาจารย์วุฒิ
ไอ้บุตร
เอาเรื่องมาให้ครับผม เอฟ ซี เอฟซี
โอ้เราเป็นเราเป็นธุระไปซื้อมาให้เพื่อนน่ะ เฮ้ยนี่ละนี่น้ำมันนี่ละ
เอาละครับผมหิวข้าวเดี๋ยวกลับไปกินข้าวกันเนี่ยพักที่นี่แหละไปใกล้ๆนี่แหละ
โอ้ โอ้ยมาถ่ากินเนี่ยนะกัน
เอาเลยเอาเลยซื้อมาให้เออ
บ่ มาแรงมาเบิ่งบ่เนี่ย
มาแรงเป็นงาน
บ่
เสียดายพ่อสั้นนะเขาต้องหกโมงแรงหมดแล้ว
โอ้ยเนาะ
มาแต่ละเทือ
เขากาเดึกบ่
เอาละเด้อ
เอ้ยงานอยู่ไสเนี่ย
พูดเขาช่อง ติดพุทธกิ้งแก้วนะทั้งหมดนะเกือบถึงสนามบิน
โอ โอ้
ประมาณนั้นน่ะ
มีแก้วคนน่ะ
สุดสุดท้ายเลย ท่านยศกับเรือแล้ว
โอ้
มาแล้วของมักเนาะสาวน้อยเนาะ
โอ้ยเนาะ เอฟซีมาโดนไปเนี่ย
ว้ายตั้งแต่ปีเวทีนุ่มโกมาใหม่ๆหมดแล้ว
โอ้
แปดปีแล้วบ่ เอฟซี
ปาด
ตั้งแต่สมัยพ่อแหลมแล้วอันพยากร แจกปลาใช่หมอหนึ่งนะ
นี่เด้รถพ่อใหญ่แหลมเนี่ย
บ่
แม่น
บ่ได้ซื้อน้ำมาฝากเราเนาะ
นี่รถพ่อใหญ่แหลมก็จะนู่นรถควร
ไอการเมื่อไรไอการ
มีการใช้ดีดีเฮียกันใช้ เฮียกันใช้ ไปถามหาเจ้าเนี่ย
เหลือยังบ่ล่ะเจ้าเบิด
เสือ เสือที่ครับ ไม่เจ้าสิใส่ได้บ่ว่ามันเป็นเบอร์ใหญ่ปะ สามอีกเอล
โอ้บ่ได้แล้วใจโพด เอาไปยังเอาไปยัง อันมีรอบหน้าก็ได้ที่ทักหาก็ได้
ครับครับ
ไปทักหาครับ
แต่ว่าอยู่อยู่อยู่บ้านมีอยู่ อยู่บ้านอยู่บ้านมีอยู่ แต่แม่นเจ้าจะเอา
เบอร์ L
เบอร์ L
ตัวอะไรนี่
สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบครับ
เดี๋ยวให้ทักไปก็ได้
ครับ ผมเอาน้ำสองร้อยห้าสิบเอาไว้ ซื้อทำการรถกับแม่บ้านนั่น
นี่นี่ก็เพื่อนนี่แล้วที่เอาที่ใจนะ
ใส่ด้วยกันรถใส่คู่กันเลย
ทักไปว่าอย่าทับสายเลยตัวเดียวเลย
เห็น ใส่คู่กันแล้วเนาะ ไอ้ไส้ครับเอ้ยครับ
พอดีเลยขึ้นมาแล้ว
ครับ ขี่รถ ขี่รถไปซื้อเนื้อมาให้ทีมงาน เชฟโอกินนะจันลีจันลีมาเฮ็ดเนื้อนะครับดัน
เนี่ยติดมันเขา
ไปซื้อเนื้อมาให้เนี่ย
ไปซื้อเนื้องัวได้เนื้อเสือมา
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณไอ้ไส้ ทีมงานก็กำลังติดตั้งทั้งนั้นก็เลย
เป็นมักซอยเนื้อวะ กลับได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยครับไอ้ครับ
ไปไปขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยเสียดายมือแรงบ่ว่างเนาะ
โอ้ยกระตะกระเตยละ
อย่าลืมเด้อเสือเสือสองตัวเด้อ สองตัวสองตัวให้คู่กันโลด โอ้ยขอบคุณไอ้ไส้ครับ ไอ้บุตร กับแม่บ้าน ทางนี้เวทีก็กำลังสิตั้ง เสือเต้าเบิดโอ้ย เสือนี่งามเลยเสือนี่ไหม เสือเต้าเบิดไหม เอ้ยมันข้างหลังมัน
งามมางามแล้วใส่แต่เมื่อคืนยังไม่ทันได้ถอดอยู่
ใส่แต่มันขึ้นมาท่านถอดดีๆ เอ้ย ขอบคุณไอ้ไส้ไปแล้ว ซื้อเนื้อมาให้ต้าวเบิร์ดกับทีมงานครับ พี่วุฒิเมืองสกลคนอำเภอบ้านม่วงกุดเรือคำ บ้านม่วงเฮาพุ่นล่ะบ้านม่วงต้าวเบิร์ดก็ไปดูอยู่มีอาจารย์อยู่หั่นอยู่อาจารย์เป้ก็สอนอยู่โรงเรียนบ้านม่วงหั่น ผู้สอนดนตรี เนี่ยพ่อใหญ่ใจด้วยซั่น ห้องเราบ่ ห้องเราบ่พ่อใหญ่ใจ เนื้อติดมันยังดีซั่นอ้ายแล้วว่า
ฮะ
เนื้อติดมันยังดีซั่น
เดี๋ยวละ
ฮะ
ใส่เนื้อ
เนื้อน้ำเจ้าแล้ว เนื้อเนี่ยทั้งหลังน่ะ ที่มาถามใส่เนื้อใส่เนื้อจังไดเดี๋ยวนี้
เรื่องเนี้ยเสียงสูงเสียงสังสังหยิบเสียง เสียง ไม่มีลมเนี่ย
อ่าเขาทาไป ขอบคุณไอ้ชายครับโทรมาหาแต่เช้าพุ่น
ไปใช้ไหนมันมาทางสกุลเด้อ
ทางสกล เต้ากินนั่น กินเนื้อบ่ว่าซั่นเนื้องัวบ่ว่าซั่น ว้าย มาสิปฏิเสธคนจักเที่ยคันว่าเรื่องเนี่ย
แม่นผู้ขับรถมาหนึ่งเที่ยวเนี่ยมาให้
แม่นครับ นี่แหละ พงยาแหละกับแม่บ้านนั่นแหละแม่บ้านเพิ่น ทางยโสพุ่นล่ะ แต่ว่าอ้ายเราอยู่ทางสกล
คนทางยโส
โทรมาหาก็เลยว่า โอ้ยขอบคุณหลายๆอ้ายซั่นดอก เขาก็บ่ได้ตอบว่าสิเอาบ่เอาดอกแต่ว่าเขาขอบคุณแล้วนะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องได้ซื้อตัว เอาหยอกครับไอ้แล้วตั้งใจไอ้แล้วตั้งใจที่ซื้อสู่ทีมงานกินอยู่แล้วล่ะ เพิ่นเห็นต้าวเบิร์ดกับทีมงานกินแล้วแซ่บซั่น เห็นพ่อใหญ่ใจกินแล้วก็มีความสุขเจ้าว่า อีหยังน่ะตับบ่นั่นแดงๆนั่น
ตับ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 
เอ อได้หลายเด้อวะ เพิ่นน่ะซื้อฮอดพกดีขวดดีมาให้พกดีมันบ่มีแล้วว่า มีแต่ขวดดีแต่ว่าอันนั้นบ่แม่นน้องพรนี่อีหยังน้องหยังนั่นน่ะ
ว่ารู้ว่า
อันนี้น้ำจิ้มจุ่มจิ้ม
อืมโอ้ยน่ะของแท้ มากินเฮามื้อนี้ โอ้ยเสียดายไฟเขาเจ้าทุบทิ่มซ้ำ บ่ให้ใช้ซ้ำซ้ำไฟก็ได้ ต่ออยู่ดีๆก็ได้
เขาเจ้าให้ใส่อยู่แต่ว่าเขาเจ้าขอเงินชั่วโมงละร้อยว่าซั่นว่าเลย มาว่านะ
โอ้ โอ้ยชั่วโมงนึงเลยก็ให้เพิ่นไปหยัง ผู้ละห้าบาทก็ได้เลยทีมงานเฮาเนี่ย ใช้นำกันเบิดเนี่ย ถ้าเพิ่นสิเอาอีหลีก็ได้
จากนี้ไปฮอดเรียนมันก็สิจักชั่วโมงเหรอ
โอ้พุ่นน่ะไปแล้วพุ่นน่ะ อันนี้เขาอยู่ใกล้สนามบิน <coughs> แน่ เพิ่นถามหาบางอย่างนี่ เพิ่นว่าสิซื้ออันนั้นมาให้เห็นบ่เห็นเจ้า เพิ่นว่าเห็นเจ้าอยากตำอิหยังก็ เป็นตาเมื่อยแท้ อาจารย์การชัย มาสะลึมสะลือแท้ล่ะ ไม่บุญไปแท้ล่ะเขียงเฮาใส่เขียงเฮา
เดี๋ยวนั่น ไม่มีที่
ว่าสิ ว่าสิไปเอาพัดลมมาเปิดพัดลมนี่เพิ่นว่า
ยังว่าผมปะ
เพิ่นตัดไฟ ถึงมาเปิดได้ได้จังได
ช่วงแรกก็ดีดอก แต่ว่าหลังๆมาเริ่มบ่มีไฟใช้ก็เริ่มบ่ดีแล้วบ่คือแล้ว
อุปกรณ์
โอ้ยอุปกรณ์ครับ
กันใจ
อุปกรณ์เขาพร้อมครับ
ครอบครัวครอบครัว
เชฟบูดก็เชฟใจ คือเก่าเลยครับ ผู้อื่นเฮ็ดก็บ่แซ่บดอก ให้เต้าเฮ็ดก็บ่แซ่บดอก
เดี๋ยวเขาละ
โอ้ยมีดข่อยตัวเนี่ย แดงๆนี่ให้บูดจื้อได้บ่เนี่ย แต่เขาเอาเฮาไล่พุ่นน่ะ
มีน้ำใส่ตรงนี้
ไปเห็นด้ามแล้วแม่นโลด อันสองดวงจักบาทก็ยี่สิบบาทบ่ไอ้เปียกซื้อมา มีดไอ้เปียกไปซื้อให้
มันคือแพงแท้
โอ้ยสองดวงยี่สิบบาทใช่ไหมแล้วไปซื้อจักแล้วไปซื้ออยู่บ้านเพียงน่ะ
ตัวละสิบบาท
เพราะเลยที่หอดแล้วแล้วไอ้เปียกกันเลย
นะ เราก็จะมาหางานของเราละ
เออ
เราก็มีงานของเรา
พอกันโดน
เอาไปเนาะสร้างกันเนาะ
ทางนี้ทีมงานเราก็กำลังติดตั้งวิธีครับบัดนี้ได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่ทำการแสดงแล้ว ลุยลุยลุยทีมงานเรา พี่น้องเบิ่งรถนั่งร้านผู้อื่นเขาเจ้า เหล็กสองขออันนี้เบิ่งเขาเจ้าเสื่อมใส่รถเนี่ยนะครับพูดนะ อันนี้ขันมันจะซื้อได้เนี่ย ขันใส่นั่งร้านนะ ขันเกาะนั่งร้านนะ เสื่อมเสื่อมเหล็กใส่เลยครับพูดนะ ของแท้บ่พี่น้องว่า มาตรฐานครับ มาตรฐานทีมงานเขาโอ้ร้านตัดผม ว่าได้กินเงินของดอกร้านตัดผมนะ โอ้ย สายไฟนี่โคตรคักเลยวะ โคตรชอบเลยสายไฟนี่ เสียงเขาเขียนพี่น้องสายไฟ เครื่องปั่นเขาเดนโย สองร้อยยี่สิบ โอ้ขอบคุณไอ้ไส้ครับ ขอบคุณไอ้ไส้ซื้อเนื้อมาให้ที่งาน
ให้ทุกคนบ่
พอได้ก้อยกินให้ทุกคน
ฮะ ให้ทุกคนวะ
ให้ทุกคน
ใจมีเขาแล้ว
ไทยบ้านม่วง
อ๋อบ้านม่วง
บ้านม่วงกุลคำพุละไปทั้งพุละอันวัดคำชะโนดพุละ <coughs> อย่าไปอีกหน่อยก็ฮอดวัดคำชะโนดแล้ว
ก็แค่รู้เขาบ่ไก่กันแต่ว่าครับ
บ่ไกลบ้านม่วงก็สิฮอดคำชะโนดแล้วบ้านม่วงก็ได้ บ้านม่วงกุลคำ
รู้สึกกดเด้
อืมมันสิฮอดอุดรแล้วเด้นั่นเขตนั่น สิข้ามไปอุดรสิสิข้ามไปบ่แม่นอุดรสิข้ามไปหนองคายแล้วนั่นเขตทางนั้น มันอยู่กึ่งมันอยู่สามมุมนั่นสิอยู่สามเลยทางวัดคำชะโนด สิอยู่กึ่งระหว่างสี่จังหวัด อยู่หั่น
นั่งแต่ล่างด้วย
บึงกาฬ หนองคายอุดรสกล ส่วนนั้น สิอยู่กึ่งกึ่งกลางๆเลย
ตรงไหนตรงนั้น นั่ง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 
เจ็บใจครับเอาพี่น้อง <coughs> ถ้าติดตามตอนต่อไป ก็ยังเดียวห้อง ใกล้กินรถนี่ เอา พี่น้องถ้าติดตามตอนต่อไป คลิปนี้เขาจะไปตรงนี้ซะก่อน พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม